ขำอะไร
คนถามไงว่าแบบทำยังไงผอม
กินเยอะๆค่ะจะกินดี ไม่อดนะ
ยำยังไงไหนอธิบายมาให้ฟังสิ
นี่ดูนี่
อ่ะ
ข้าวหนึ่งถ้วย
ข้าวหนึ่งถ้วยประมาณร้อยกรัม
กินให้หมด
อ่า ต้องต้องให้หมดนะ
กินข้าวให้หมด ต้องให้หมดนะห้ามอดข้าวเด็ดขาด
เออ
แล้วก็เนื้อสัตว์ดูนี่
อ่า
นี่นี่คือเนื้อสัตว์เนื้อสัตว์เนื้อสัตว์
คือ คือเอาไปแต่เนื้ออย่ากินน้ำอะไรมันเยอะ
อย่าอย่าไปกินน้ำมันเยอะเอาแต่เนื้อสัตว์
เออ
แล้วก็กินเนื้อสัตว์เยอะๆเนี่ยสั่งพิเศษเนื้อสัตว์มาเลย
อืม
ข้าวเอาแค่ธรรมดาพอจะกิน
เนื้อสัตว์แบบเลือกได้ไหมแบบติดมันไม่แต่
เนื้อสัตว์ส่วนมากอ่ะที่หนูจะกินน่ะคือหนูจะกินไก่
อืม
กับเนื้อวัว หมูก็กินได้แต่ว่านานๆที นานๆทีแต่ถ้าเลือกจริงๆแล้วอ่ะให้เลือกเป็นแบบ ไก่ไม่ก็หนูก็กินเนื้อวัวด้วย
อืม
แล้วก็ส่วนที่อร่อยที่สุด คือมัน
คือ อุ้ยตายละทำยังไง
มันก็เลือก ที่จะ ไม่กิน
แค่นั้นแต่พออิ่มแล้วมันก็โอเคนะ
แค่นั้นเลย พออิ่มแล้วก็โอเคคือจริงๆแล้วอย่าไปเคร่งมากหนูว่า อยากบอกทุกคนว่าแบบ คือเราอะไม่ต้องการที่จะลดไขมันหรือลดความอ้วนมาเพียงแค่แบบเออเอ้ยลดแล้วเอออะไรอย่างเงี้ยแต่แบบตรงนั้นมันไม่ยากนะมันคงสภาพให้ได้เท่าเดิมอะ ไปเรื่อยๆอะกับกิจวัตรประจำวันทุกอย่างออกกำลังกายอย่าหักโหมมากหักโหมไปก็เดี๋ยวมันตะบะมันจะแตกอะเหมือนกินข้าวอะ นั่นแหละ
ก็คือประมาณว่าออกกำลังกายบ้างแต่ต้องกินดีๆหน่อยเลือกกินนิดนึง อะไรประมาณ
น้ำตาลห้ามกินเลย
เอ่อน้ำตาล
น้ำตาลคือห้ามกินเลย
อืม
น้ำมันคือ ถ้าเลือกได้อย่าปรุงแบบมีน้ำมัน ถ้าเลือกได้นะใช้ย่างเอาใช้อบเอาแทน
อืม อืม
ใช้ปิ้งเอาโดยที่แบบน้ำมันไม่เอาไม่เอาดีที่สุดอันที่สามคือชูรส
อืม
ชูรสเนี่ยมันควบคุมยากมากเลยเวลาออกไปข้างนอกสมมติว่าเราใส่ชูรสเนาะแต่ถ้าสมมติว่าเราไปสั่งอะไรอย่างเงี้ยพยายามอ่ะอย่าใส่ชูรส
อืม
เข้าไปเพราะว่ามันไม่ได้อ้วนมันบวม
อืม
วันนี้กินชูรสไปอ่ะมันไม่ได้อ้วนหรอกแต่แบบพรุ่งนี้ตื่นมามันจะบวมไง
อ่ะประมาณนี้เนาะ
เออ
เล่าให้ฟัง
กิน
มันเล่าให้กันฟัง
กิน
ก็กินธรรมดา
อืม
บางคนน่ะอด มันผอมเร็วจริงนะ
หนูก็ผ่านมาแล้วไง
แต่มันผอมได้แป๊บเดียวแล้วมันจะอ้วนเลย
มันจะโยโย่เพราะอะไรไหมตะบะมันแตกไงพอมันได้แตกปุ๊บเท่านั้นนะเขื่อนแตกไง
อืม
น้ำไหลยิ่งกว่าเดิมนะคือแบบไปกันเลยแหละเพราะเราอด อย่าไปอดนะ
อืม กิน
ให้กิน
ฝึกร่างกายของเราว่ากินเพื่อให้มันมาใช้เป็นพลังงาน ไม่ใช่กินเพื่อให้เก็บมาเป็นไขพลังงานเสริมอ่ะ
ใช่ ใช่ประมาณนั้น
อืมโอ้ย
อ๋อไหนๆจะพูดแล้วนะ
เออ
ขอขายของหน่อยร้านทำผม
อะไร
Color Maker ค่ะ
อืม
ทำผมนะคะทำผมสีสวยๆนะคะตัดผมซอยผมดัดผมได้หมดทุกอย่าง
อืม
Color Maker ค่ะ <laughs> หิวน้ำพอดีลุกขึ้นมาเอ้ยไม่ได้ละมันวิญญาณแม่ค้าสิง
อยู่ดีๆก็